สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในเกม Forza Horizon สี่ นะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยอยากดูภาค ห้า ผมผมก็อยากเล่นเหมือนกัน แต่ว่ามันยังไม่มานะครับ เพราะฉะนั้นเราจะรื้อฟื้นความสนุกของมันในภาค สี่ ก่อน ก่อนที่เราจะไปภาค ห้า วันนี้เราจะมาขับรถที่เราไม่เคยขับกันนะครับ นั่นก็คือรถไฟฟ้า ผมน่าจะยังไม่เคยขับ ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผม พอดีว่าผมลืมปรับภาพ มันก็เลยรู้สึกไม่เป็น หกสิบ เฟรม แต่จริงๆมันคือ หกสิบ เฟรม ผมก็งงเหมือนกัน แต่ part หน้าไม่เป็นแล้วครับ ขอโทษที รถที่เราจะขับกัน Racer น่าจะอ่านว่า Racer นะครับ confirm ไปเลย นี่ Racer อ่าอะไรอะ Tach Tachyon Speed เหรอ น่าจะใช่ ดูจากรูปรถนะครับ ราคา แปด ล้าน กดมาเลย ขอหารถที่มันเดิมๆที่สุดเลย นี่สต็อก สต็อก สต็อกหมดเลย แปด ล้าน มา แปด ล้าน ซื้อเลยครับ Play out ขี้เกียจรอนะฮะ ดึงเลย นี่ รถเรา Legendary Get in car ว้าว สุดจัด ขับปุ๊บ เสียงเครื่องมาก่อนเลยไม่เอานะ <laughs> อุตส่าห์ไปเปิด Google มา อัปเกรดกันเลยครับผมทุกคน ไม่มีอะไรให้เราอัปเกรด <laughs> ผมรู้สึกว่า frame rate ผมมัน drop ๆว่ะ ผมเพิ่งลง Windows ใหม่ไป มีให้ใส่แค่นี้นะครับ ยาง โอ้เรา เราคงต้องจำยอมใส่ยางเกาะหิมะนะครับ นี่มันหน้าหนาวอะหิมะตก นี่ละกัน มา เราได้แม็กแล้ว แล้วก็ครบแล้ว ค่ารถแปดล้าน ค่าแต่งสามหมื่นเอ่อ เราจะดูสีกันซะหน่อย แต่จริงๆผมก็อยากขับสีดำนะ นี่คือสีเดิมโรงงานนะครับ มีดำกับขาว เชี่ยเหมือนยานอวกาศเลยอะ เอาสีขาวแล้วกัน เหมือนขับกระสวยอวกาศเลยว่ะทุกคน เซฟ ได้เวลาเอามันลงถนนนะครับ แป๊บนึงนะ โอ้โห เหมือนเราอยู่ในกระสวยจริงๆครับทุกคน เฮ้ย ไม่มี ไม่มีเสียงเลย ลองดู เยอะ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  นี่คือเร็วแล้วเหรอวะ หรือว่ามันจะได้ปลายๆวะ ต้องลอง มันมีรถไฟฟ้าอีกคันนึงที่ผมอยากลองนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราลองคันนี้ก่อน เฮ้ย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  เอ้ย ขอโทษ มองไม่เห็น เมาไม่ควรขับรถนะครับ โอเค ผมว่าเราต้องไปลองกับทางตรงแบบยาวๆครับทุกคน ผมมีจุดหนึ่งมานำเสนอ นี่เลยครับ เป็นแดกบนธารน้ำแข็ง ทางน้ำแข็ง ทานน้ำแข็งเรียกว่าอะไรวะ ระยะทาง สิบเอ็ด กิโลเมตรนะครับผม แต่ผมจะพาทุกคนเข้าสู่ช่วงขับรถแบบเงียบๆนะครับ
In four hundred meters, turn right. Turn right.
You have arrived at your destination. In two hundred meters, turn right. Turn right.
ถึงแล้วครับทุกคน ผมก็ลงไปเลยแล้วกัน ยื้ออยากจะได้ลองขับม้าเมื่อกี้นะครับ
You have arrived at your destination.
โคตร แรง โอเค เดี๋ยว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  โอเค ขอ snap ภาพไปหน่อย โอ้ย เบรกก่อนเบรกก่อนเบรกก่อนจอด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  ดูภาพดิครับ นี่จะบอกว่านี่คือภาคสี่ที่ออกมาหลายปีแล้วนะครับ มันแบบภาพภาพยังสวยอยู่เลยอะ อยากเล่นภาคห้าแล้วเนี่ย กราฟิกระดับปัจจุบันมันจะเป็นยังไง บอกตรงว่าขับคันนี้เหมือนขับยานอวกาศจริงๆครับ โอ้โห กระจกแตก เดี๋ยวซ่อมแป๊บ นะเหมือนใหม่ ใหม่กริป มาครับ ว่าแต่ไอ้นี่ไม่หยุด อ๋อโอเค ข้างหน้าเรา โอเค ค่อยๆขับไปครับ กระสวยอวกาศ ชัดๆ ถ้าบอกว่าคันนี้ยี่ห้อเทสลาก็เชื่อนะเนี่ย เย้ย อะไรวะ นี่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  เฮ้ทางแดร็กว่ะ มาเข้าอีเวนต์กันเลยครับ ไอแฟลต แลมโบข้างๆ ลองดูครับ เฮ้ยคันข้างๆก็ไฟฟ้าเหมือนกันว่ะ ต้องลองเฮ้ยรถเบี้ยว มาดูครับว่าจะวิ่งได้เท่าไหร่คันนี้ โอ้โห โอ้โห ถามว่าเอ้ยยังไม่สุดนะน่ะ ยังไปได้อีกนะน่ะ ไม่ได้แล้วครับผมต้องไปหาทางตรงที่ไกลกว่านี้ ทางตรงอันนี้มันยังไกลไม่พอ สวยมาก เดี๋ยวเราจะลองกับถนนที่มันไกลกว่านี้ดูนะครับ เราจะ fast travel มาเลย เมื่อกี้มันสั้นไปครับทุกคน ไม่จุใจ มันต้องเส้นนี้ เออ ผมรู้สึกว่าผมเกมผมมันหน่วงๆว่ะ เดี๋ยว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  part หน้าเราค่อยปรับปรับภาพใหม่นะครับ จัดเมนเฉยเลย โห รถเป็นแต่สวยๆ ไปก่อนเลยครับ ขอเก็บอีเวนต์หน่อยนะครับ มันมีอีเวนต์ถ่ายรูป อ่า ได้รถตั้งหลายคัน นั่นแหละ สวย เช็ดเค เราออกตัวครับ มาแล้ว กูมาแล้ว กูมาแล้วบอกเลย อืมสามร้อยหกสิบครับ สามร้อยแปดแปดได้แค่นี้เหรอ เฮ้ยนึกว่าจะไปได้ไกลกว่านี้ แซงแซงหมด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  สามร้อยแปดแปดเองอ่ะโอ้โหเราเคยขับรถไปได้สี่ร้อยเลยนะ โอ้โหแต่ก็ถือว่า สุดยอดนะครับคันนี้ หรือว่ามันสามารถแรงกว่านี้ได้ด้วยการจูน มาลอง set up รถของเขาดูนะครับ เมื่อกี้เราได้เท่าไหร่นะสามร้อยแปดสิบแปดใช่ไหมอันนี้เราเปลี่ยน set up รถดู เราจะดูว่า เราจะได้เท่าไหร่ ถ้าได้เท่าเดิมนี่คือขายทิ้งเลยนะคันนี้ มา รอบนี้เราจะไม่ รอใครทั้งนั้นเพราะเราจะวัดความเร็วรถเรา เอ้ยเอาเวนทาดอร์มันชน จะได้เท่าไหร่ครับเมื่อกี้ได้สามร้อยแปดสิบแปด เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะ อ้าวเท่าเดิมมาโถ ไม่ได้จะเร็วขึ้นเลย เย้ย เมื่อไหร่ Forza จะเอาเทสลาเข้ามาสักทีนะอยากขับเทสลา โอ้คันนี้เตรียมเลยครับเตรียมเข้าตลาด เตรียมขายต่อเข้าตลาด เรากลับมาที่ปราสาทแฮมเบิร์กเนี่ยครับผม ที่เก่าที่เดิมของเรารถอีกคันหนึ่งที่ผมอยากจะขับนะครับนั่นก็คือแป๊บนึงผมต้อง search มันก็คือคันที่เราแข่งมาเมื่อกี้นั่นแหละครับที่เราเจอมันมาเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวไปเจอกันตอนแต่งรถเลยครับ โห เหมือนรถอนาคตเลย ก็แน่นอนแหละมันเป็นรถไฟฟ้า ตอนนี้ผมกลายเป็นติ่งรถไฟฟ้าแล้วนะครับผม รู้สึกว่าชอบมากๆ ถ้าจะซื้อรถของตัวเองผมก็คงจะซื้อเป็นรถไฟฟ้านะครับ เราจะเอาสปอยเลอร์เดิมเขาหรือว่าสปอยเลอร์แต่งเดใส่เดิมก่อนแล้วกันนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแต่งแบบเร็วๆนะครับ จะได้ไม่เสียเวลา โอเค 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 สวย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  เอานี้แหละ รถแปดล้าน ค่าแต่งสามหมื่น ว้าว หุยเอ้ย ของจริง เออ รถไฟฟ้ามันต้องอย่างนี้ดิวะ รถ อี วี อ่ะ เชี่ย มองจากข้างหลังแล้วแบบโคตรหล่อ ขอ snap รูปไปหน่อย เดี๋ยวลองขับดูซะหน่อยนะครับ นี่ไงสปอยเลอร์เด้งขึ้นมาแล้ว เอ้ย มีเกียร์ด้วยเหรอ รถไฟฟ้าคันนี้มีเกียร์ ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ้า <laughs> เอาไม่อยู่ โอเค เมื่อกี้แอบเห็นความเร็วประมาณสามร้อยแปดสิบแค่ขับแค่เนี้ย fast travel ไปเลยที่ไอ้ขับแล้ว มีคนจอดว่ะ มาแต่ง เอาหน่อยเปล่า หน่อยเปล่าเราอะเอาหน่อยเปล่าเอาหน่อยเปล่า head to head เปล่า หน่อยเปล่าหน่อยเปล่าหน่อยเปล่า หน่อยเปล่า หน่อยเปล่า ไม่เอาเหรอโห น้อง ไม่เอาอะครับ มันไม่แข่งกับเราอะ เฮ้ย วงเวียนว่ะ ขอลอง เซิร์ฟเซิร์ฟ อุ้ย ขอโทษ รถ มัน drift ได้ปะวะคันเนี้ย ไป เฮ้ย ได้ ได้นะเนี่ย ได้เลย ผมว่า อุ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรผ่านหน้า ผมว่าผมได้รถประจำตัวคันใหม่แล้วครับทุกคน มาลองดูความเร็วกันดีกว่าวนเบอร์นานแล้ว มาเราจะลองความเร็วกันนะครับ เราจะต่อให้คนอื่นไปก่อนเลยห้าวิ สอง สาม สี่ ห้าไป เรามาดูกันนะว่ารถเราจะไปได้สักเท่าไหร่มันต้องเกินสามร้อยแปดสิบชัวร์ๆผมว่า ไปแบบเงียบๆนะครับ stealth เย้ย อู้ชิต โอเค ไปละหนึ่งครับ สี่ร้อยสิบสาม สี่ร้อยสิบหก ได้สี่ร้อยกว่า มา แก๊งข้างหน้านี่เราจะเย้ย นี่มันเป็นแผนครับข้ามมาเลนนี้เพื่อที่จะเข้าที่หนึ่งแซง Lamborghini ไปแล้วเรียบร้อย สี่ร้อยสิบหก ประมาณนี้นะครับเอ้ยแรงจัด สุดยอดครับทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูจนจบคลิปนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ